เดี๋ยวแป๊บนึงโทรก่อน สวัสดีเอ้ยลืมไปโทรศัพท์ของเล่นอ่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับเมื่อกี้ไม่มีอะไรเฮ้ยตอนนี้ไม่ใช่เวลาแบบนั้นตอนนี้คือ เราอยู่ในคุกแห่งหนึ่งคุกที่มันเหมือนคุกเฮ้ยอะไรวะเนี่ยคือแผนการง่ายๆของเราคือเชื่อไอ้ทอมมี่ไอ้ทอมมี่นะครับบอกว่าข้างนอกอ่ะมีล้อแบบ ข้างนอกอ่ะมีร้านแฮมเบอร์เกอร์เพราะฉะนั้นเราต้องออกไปให้ได้ เกี่ยวอะไรกับร้านแฮมเบอร์เกอร์วะตบหัวแม่งเลยแต่ไม่เป็นไรแต่เราก็จะออกไปหาและแฮมเบอร์เกอร์เพื่ออะไรเราก็ไม่รู้ ตอนนี้เราก็คุ้ยขยะหาของแหกคุกไปเรื่อยๆครับทุกคนเพื่อออกไปหาร้านแฮมเบอร์เกอร์เพื่ออะไรก็ไม่รู้ ได้ได้มาแล้วได้อะไรเอ่ย ได้ไม้โง่โง่เย่เอาไปทำหาอะไรเปี้ยงทิ้ง เออบ้าจริงๆได้ไม้โง่โง่ ตอนนี้เรื่องที่สำคัญที่สุดคือเรื่องอาหารเพราะฉะนั้นกินก่อนคน กินไม่หมดสักทีวะเปี้ยงทิ้งแม่ง ไม่รู้นะครับอาหารทำไมกินไม่หมดสักทีอาหารมันเยอะเกินไปอ่ะเอาไปทิ้งไงโอ้โหไม่ดีเลยอาหารเยอะเกินไปได้อะไรมาเอ่ยได้ไขควง ไขควงนี้นะเป็นของวิเศษจากโดเรมอนเพราะมันไขอะไรก็ได้ของวิเศษตรงไหนวะไขควงธรรมดาชัดๆนี่นี่ทุกคนวิธีออกของเราคือมุดท่อตรงนี้ไม่ใช่ละเราต้องหาอันที่มันสามารถใช้ไขควงไขได้แล้วเราก็จะหนีไปทางนั้นแป๊บหนึ่งเราไปหาก่อนต้องมีน็อตสักที่หนึ่งอะหลวมๆอยู่แล้วเราก็ไปไขถ้ามันแน่นๆเราจะไขไม่ออกเพราะมันแน่นเกินไปแรงเราน้อยเราไขไม่ได้ออก เฮ้ยทุกคนเราเดินไปเดินมาเราเจอปืนเว้ยเพราะฉะนั้นเราจะไปจี้ปล้นเพื่อเอาเงินออกจากคุกไปเอาเงินมันออกจากคุกได้ตรงไหนวะเพื่อเอาคีย์การ์ดและออกจากคุกไปกันเลยทุกคน คือคุกนี้นะใช้พานเออไม่ใช่คือคุกนี้นะครับทุกคนวิธีการออกไปได้วิธีง่ายสุดอะคือการหาคีย์การ์ดเพราะฉะนั้นการได้คีย์การ์ดเนี่ยคือการฆ่าตำรวจนะเพราะฉะนั้นเราจะรอให้ตำรวจออกมาแล้วเราก็จะรอฆ่านะหนึ่งปีผ่านไปแล้วนะเรารอมาประมาณหนึ่งปีแล้วนะทุกคนก็ยังไม่มีตำรวจหน้าไหนออกมาที่แห่งนี้น่าจะเป็นคุกร้างนะครับทุกคนก็เลยไม่มีตำรวจสักตัว เฮ้ยประตูเปิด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 แต่ไม่รู้เปิดได้ไงจะออกจะออก ออกไม่ได้ประตูปิดแล้วประตูนั้นเปิดได้ไงประตูนี้ปิดโอ้งง ไม่ออกก็ได้อะไรว่าตัดใจง่ายเกินเฮ้ยนั่นตัวกูเองนี่หว่าทางออกอยู่ไหนวะทิมมี่ นะเฮ้ยมันมันชื่ออะไรนะไอตัวนี้ลืมละอิงเลย เราหาทางออกสำหรับไขควงไม่เจอสักทีนะทุกคนเพราะฉะนั้นเราจะหาอย่างอื่นแทนตำรวจก็ไม่มีให้ฆ่าเลยนะครับทุกคนเพราะตำรวจไม่มีนะครับในคุกนี้เดินหามาเป็นชั่วโมงแล้วได้อะไรมาเมื่อกี้นะครับเราได้เหล็กมานะครับเราก็เอาเหล็กมารวมกับไม้นะครับแต่เป็นค้อนค้อนนี้น่าจะเอาไว้ตอกหัวตำรวจเอ้ยไม่ใช่แล้วเอาไว้แงะอะไรสักอย่างเพื่อออกจากคุกนี้นะทุกคนเราก็ไปหาที่แงะออกจากคุกนี้กันเลย เจอแล้วทุกคนรอยร้าวที่กำแพงรอยร้าวรอยร้าวนี้น่าจะเป็นรอยร้าวที่ไททันเตะนะครับคนฉะนั้นเราน่าจะออกไปได้เอาค้อนทุบรอยร้าวนี้ไม่ได้อะโอ้คิดว่าทุบได้โอ้ค้อนกระจอก ไม่ดีเลยทุกคนก็ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพราะหาทางออกเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสักทีนะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไว้ปีหน้าแล้วทุกคนเราค่อยหาทางออกใหม่นะไปแล้วทุกคนสำหรับปีนี้ บ๊ายบาย